เอานะครับนี่มาชมการแข่ง Free Fire ครับ แข่ง 1-1 นะครับของน้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับ ราชา Free Fire นะครับแข่งสดๆให้ดูครับ ไม่ได้แข่งมา1 ปีเต็มๆนะครับ เพราะหาคนเก่งๆมาแข่งไม่ได้ครับ เลยต้องไปเล่น Blox Fruits <laughs> ครับตอนนี้ก็ น่าจะมีคนเก่งๆ ที่พอจะเล่นกับราชา Free Fire ได้บ้างแล้วครับ เพราะว่าราชาไม่ได้จับ Free Fire มา1 ปีเต็มๆนะครับ
มา อาตะเล็กตองแตง
แน่มีการตั้ง ice wall แล้วก็หนีหางจุกตูด ให้รู้ว่าราชาของจริงเป็นยังไงนะครับ ให้รู้ว่าว่างว่าน้องมังกรทองบุรีรัมย์ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ได้เล่นนานก็จริงนะครับแต่ฝีมือนี่ก็ระดับแนวหน้าของโลกเลยนะครับ อยู่ไหนวะ เล่นสดๆให้ดูครับเล่นสดๆให้ดูครับ
ไม่เล่นมานานดูฝีมือหน่อย
นี่ไม่ได้เล่นมานานครับแต่ฝีมือก็อย่างโหนหนึ่งนะครับยิงหัวนะครับของจริงแล้วเป็นยังไงบ้างครับของจริงครับหัวแตกครับหัวแตกครับ
ยิงหัวนะครับ
ให้รู้สภาพว่าของจริงเป็นยังไงครับเด็กๆครับนี่แหละของจริงครับนี่คือน้องมังกรทองบุรีรัมย์ครับของจริงครับของจริงครับ โอ้โหไม่ธรรมดาครับ น้องเล่นชิวๆนะครับเนี่ยครับโอ้โหสุดยอดครับสดๆครับสดๆครับ มาชมกันต่อครับเมื่อกี้โดนหัวครับ ตอนนี้น้องมังกรทองบุรีรัมย์นำไปแล้วครับ1-0โอ้โห ดูครับทางนู้นจะแก้เกมยังไงนะครับ แหม ชมกันต่อครับชมกันต่อ
เอาน้องอาโลมาด้วย
โอ้โหเห็นปีกราชาครับ หมัดตอนนี้หมัดมังกรไม่ธรรมดาครับมาด้วยปีกครับปีกของ โนหนึ่งครับ อ้าว วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเอาอะไร วิ่งมาเอาอะไรครับ มาแล้วมาแล้วครับรอครับรอ รอครับรอ รอครับแล้วก็ล้มทั้งยืนครับว่าเป็นยังไงครับนี่คือน้องมังกรทองบุรีรัมย์นี่คือน้องทองกรทองบุรีรัมย์นะครับจำไม่ขึ้นใจนะครับราชา Free Fire นะครับหรือเรียกว่าราชาทุกเกมนะครับของจริงครับของจริงครับของจริง เป็นอย่างไรบ้างครับนำไป 2-0 นะครับ โอ้โหอ่อนๆมาอย่างนี้ก็ตายพอดีนะครับ
โอ้โห เขายิงหัวหนูแบบกะโหลกอย่างแตกอะ
เจออ่อนๆมาอย่างนี้ก็เสร็จแล้ว นะ ที่ไม่ได้แข่งมาปีหนึ่งนี่ก็ไม่ใช่นะครับ หาคนแข่งไม่ได้ครับ
หนูฝึกฝีมือวันละ1 ครั้ง
เก่งเกินครับฝีมือระดับโลกครับ เก่งเกินครับหาคนแข่งด้วยไม่ได้ครับเลยไม่ได้เล่นครับไปเล่นเกม Roblox น่าจะล้มทั้งยืน โอ้โห ครับ นี่ครับว่าให้ดูครับว่าเป็นยังไง เรียบร้อยครับ 3-0 นะครับของจริงนะครับของจริงนะครับนี่คือน้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับนี่คือของจริงนะครับเล่นให้เด็กๆดูนะครับเล่นให้อ่อนๆดูนะครับว่าของจริงเป็นยังไงครับผม ตอนนี้น้องมังกรทองบุรีรัมย์ครับนำไป3-0แล้วนะครับ โอ้โห นี่แหละคือของจริงนะครับนี่คือของจริงนะครับ จริงๆราชาจะไม่รังแกเด็กนะครับราชาจะเล่นกับคนที่ระดับแนวหน้า เหมือนกันนะครับแต่ว่าระดับแนวหน้าก็ยังไม่มีครับ โอ้ล้มทั้งยืนครับโอ้
หัวแตก เม็ดเดียวเม็ดเดียว
ของจริงอะเม็ดเดียวครับของจริงอะเป็นยังไงครับโอ้โหเป็นไงครับเป็นไงครับโนหนึ่งครับโนหนึ่งครับนี่ครับราชาฟรีไฟของจริงครับจำไม่ขึ้นใจครับ น้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับของจริงของจริงของจริง เอานะครับตอนนี้นำไปแล้ว4-0นะครับถ่ายสดๆนะครับ ให้เด็กๆดูครับถ่ายสดๆเลยนะครับนี่ว่าเป็นฝีมือของราชาของจริงนะครับ โอ้ชั่วโมงนี้ครับใครก็ เทียบไม่ติดครับ จะได้ยินชื่อว่ามังกรทองบุรีรัมย์นี่โอ้โหทุกคนบางคนหนีหางจุกตูดเลยครับ บางคนนี่ต้องบอกว่าโห ยกธงขาวครับ ชื่อนี้ระดับแนวหน้าของประเทศครับ เป็นไงครับเป็นไงครับ มีการโผล่มาครับ โผล่มา อ้าว โผล่มาครับ ไม่มาราชาไปหาครับ ไม่มาราชาไปหาครับ ให้รู้ว่าของจริงเป็นยังไงครับวิ่งหางจุกตัวครับเป็นไงครับโอ้
โอ้ย
โหราชาบอกว่า พลาดนิดเดียวครับไม่เป็นไรครับอ่อนให้เด็กๆครับ นะครับเมื่อกี้นะครับราชาอ่อนให้นะครับ ราชาอ่อนให้นะครับ นะครับตอนนี้ครับเขาก็ตีมา1-0นะครับอ่อนให้ครับอ่อนให้1 เกมครับ
ฮะ นะ110
<laughs> ไม่ครับตีมา4-1ครับ เดี๋ยวล้มทั้งยืนเดี๋ยวล้มทั้งยืน เดี๋ยวก็ล้มทั้งยืน ให้รู้ซะบ้างว่าของจริงเป็นยังไงนะครับ ให้รู้ซะบ้างว่าน้องมังกรทองบุรีรัมย์นี่ก็คือของจริงนะครับ นี่คือของจริงครับโนหนึ่งนะครับราชาฟรีไฟครับ อ้าว นี่ครับนี่เป็นการล่อเสือออกจากถ้ำนะครับ โอ้โหราชาไม่ธรรมดาครับมีแผนครับ นี่แหละของจริงครับ โหตามครับตามครับ ทางนู้นก็หนีหางจุกตูดครับโอ้ยโดนอีกแล้วครับโอ้โห ของจริงครับเป็นไงครับ แหมตอนนู้นเล่นหนีหางจุกตูดครับ ราชาบอกโอ้ยตามจนตามแล้วยังไงครับโอ้โหอ่อนให้2เกมครับ โอ้โหตอนนี้ครับ ตอนนี้เขาตีตื้นมาที่4-2แล้วนะครับ น้องกรว่าเห็นก็ชิวๆครับมองไปไม่มีอะไรครับ เพราะว่าข้าศึกไม่มีอะไรเลยนะครับศัตรูครับ เขาก็ยิงมั่วๆเอาครับ น้องบอกว่าต้องอ่อนให้นิดหนึ่งจะได้สูสีเขาว่าอย่างนี้ครับ มาแล้วครับ นี่ คนนี้จะวิ่งออกมานิดหนึ่งครับพอวิ่งออกปุ๊บหนูก็รอยิงเลย เขาชอบวิ่งออกมาแล้วก็ตั้งไอ้โบ ครับมาครับ โอ้โห ดูเอาครับ ทุกเกมเนี่ยราชาเป็นคนบุกครับ โอ้โหยิงแบบ ไล่ยิงเหมือนแบบอะไรนะ ไล่ยิงเหมือนแบบโอ้โหหนีห่างจุกตูดอะ ว่าของจริงเป็นยังไงว่าก็ของจริงเป็นยังไงนะไม่อยากคุยนะ โอ้น้องมังกรทองบุรีรัมย์นี่คือของจริงนะเด็กๆดูนะว่าโอ้ไม่อยากคุยเลยว่าของจริงนะดูเอาดูเอานะของจริงของจริงของจริง โอ้นี่นำไป5-2ครับ ตอนนี้ราชาบุกอย่างเดียวครับ ไล่ต้นครับไล่ต้นครับ ทางโน้นก็หนีหางจุกตูดนะครับ แค่รู้ว่าเป็นราชาฟรีไฟเขาก็หนีครับ เขาได้ยินว่าโอ้นี่น้องมังกรทองบุรีรัมย์เนี่ยโอ้เขาก็หนีแล้วครับ โอ้ยไม่ต้องไอ้ตั้งไอ้วอครับโอ้สิยิงเลยครับโอ้โห ผมบอก เขาอยากเล่นแบบปะทะแบบน้องมังกรบ้างครับ เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับล้มนั่งยืนไงหลังครับ
ยิงหัวยิงหัว
ไงหลังครับเป็นไงครับของจริงครับหัวแตกครับเป็นไงครับของจริงครับให้รู้ซะบ้างว่าน้องมังกรทองบุรีรัมย์คือของจริงครับคือของจริงครับ ตอนนี้น้องมังกรทองบุรีรัมย์นำไป6-2ครับ ไม่อยากคุยเลยครับไม่อยากคุยครับแต่ก็ต้องคุยนิดหนึ่งนะครับ โอ้โหนี่แหละครับโนหนึ่งนะครับ ปีที่แล้วเก่งที่สุดในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับปีที่แล้วครับ พอมาปีนี้เก่งที่สุดในประเทศไทยครับ โอ้โห ต่อปีหน้าน่าจะระดับโลกครับ ปีที่แล้วคือไม่ได้เล่นมาปีหนึ่งครับคือหาคู่แข่งไม่ได้ครับ เก่งเกินไปครับ ต้องไปเล่น Blox Fruits นะครับต้องไปเล่นเกม Roblox นะครับ เล่นเกม Free Fire หาคู่แข่งไม่ได้ครับ ครับดูครับดูครับ ดูเองดูเองครับถ่ายสดๆให้ดูครับเล่นเองครับ นะดูเอาเองครับเดี๋ยวหาว่าพ่อคุยครับจริงๆก็ไม่ได้คุยนะครับ โอ้โอ้โดนครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนอีกแล้วโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โดนครับโดนครับ โดนครับลมทั้งยืน
อืม
ลมทั้งยืนนี่คือของจริงนี่คือน้องมังกรทองบุรีรัมย์นี่คือของจริงนอนเล่นชิวๆก็ชนะแบบชิวๆนะครับนี่คือของจริงไม่ได้โม้นะครับ
ของจริง
น้องมังกรทองบุรีรัมย์ครับของจริงของจริงของจริงนะครับ <laughs>
จริง